คุณเคยมีความฝันในสิ่งที่คุณต้องการและฝันไว้ แต่เมื่อมีใครบางคนมาใส่ความคิดว่าคุณทำอย่างนั้นสิ ทำอย่างนี้สิ เรียนแบบนั้นสิ เรียนแบบนี้สิ คุณก็เริ่มรู้สึกไขว้เขว เอ๊ะ หรือว่าฉันทำอย่างนี้ดี ฉันทำแบบนี้ดี ฉันเลือกเรียนอะไรดี หรือเรื่องนั้นดี นั่นมันทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มั่นคงกับเป้าหมายที่คุณต้องการนั้น แต่ถ้าวันนี้คุณมั่นคงและชัดเจนในความฝันของคุณ ในภาพฝันของคุณ ไม่ว่าใครจะทำอะไรหรือพูดอะไรก็ตาม สิ่งที่คุณต้องการนั้นก็ยังจะยืนหยัดต่อไปให้สำเร็จตามที่คุณต้องการ ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำ แล้วสิ่งนั้นมันไม่ได้เดือดร้อนหรือกระทบกระเทือนใคร นั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วสำหรับคุณค่ะ แล้ววันนี้คุณยังมีความฝันที่เข้มแข็งมั่นคงเหมือนเดิมสำหรับตัวเองอยู่หรือเปล่าคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้โค้ชนุชสวัสดีค่ะ